ฉันเป็นครูมาตลอดสี่สิบปี คิดแล้วก็ตลกดีนะ มีคนบอกว่า ครูก็เหมือนคนปั้นดิน นี่ฉันคงปั้นดินไปเยอะมาก
นักเรียนกราบ
Yeah, everybody. Where you see me come, so wanna pull me apart there, me touchdown.
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสัญญาสารและรหัส ศูนย์สามเก้า ค่ะ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก็คงหนีไม่พ้น บวก ลบ คูณ หาร แต่สิ่งที่หนูคิดว่ายากที่สุดก็คงไม่พ้นการหาร เพื่อนๆคิดเหมือนกันไหมคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวรัชดาภาคภูมิเกียรติยศ รหัส ศูนย์สามหก ค่ะ สำหรับวิชาคณิตเหรอคะ ชอบนะคะ ชอบคิดเลขนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ชอบครูน่ารักน่ารักสวยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเยาวณีกาหง รหัส ศูนย์สองสี่ คณิตศาสตร์นะคะ <laughs> มึนค่ะมึนค่ะ แต่พอมาเจออาจารย์จารุณี โอ้โห สนุกมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวมาเรียสานิง รหัส ศูนย์สามสี่ ค่ะ อืม วิชาคณิตเหรอคะ ไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่ก็ชอบนะคะ ท้าทายดี ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมีเรียจารูค่ะ รหัส สี่ศูนย์ห้าหกหนึ่งแปดศูนย์สองสาม ค่ะ คณิตเหรอคะ ชอบค่ะ เพราะว่าชอบทำโจทย์ จะได้ใช้สมองเยอะๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทีมเรามันดีมาก
ทีมเรามันดี มาก
เมื่
แค่เห็นเดินเข้ามาในห้องเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้โหคนนี้เด่นมากเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิไรนาโดรหัส ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งสาขาการประถมศึกษาค่ะ วิชาคณิตเหรอคะ ก็ชอบนะคะ สนุกดีค่ะ ถ้าพยายามก็ไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ
คิดผิดหรือเปล่าวะ
คิดผิดหรือเปล่าวะ
เก็บใจเอาไว้รอดีๆ
ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาเพลงของเรานะคะ ซึ่งเพลงของเรานะคะก็มีชื่อว่าเพลงโดเรมีคิดเลขเร็วนั่นเองค่ะ เราก็มารู้ความหมายของการบวกการลบการคูณและก็การหารกันเลยนะคะว่าแต่ละอย่างเนี่ยนะคะมีความหมายว่าอย่างไรบ้างค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
Remix by ดี เจ เล็ก Remix
การบวกก็คือการนำสองจำนวนหรือหลาย ๆจำนวน มารวมกันผลที่ได้ก็จะได้เป็นการบวกนะคะ อย่างเช่น ซื้อแอปเปิลมาหกลูก เพื่อนให้มาสอง สองลูก รวมกันก็จะได้แปดลูกค่ะ
หลายการแสดงที่ผ่านมาผ่านการคิดริเริ่มสร้างสรรค์มาอย่างหนัก จนเหล่ากรรมการของเราถึงกับเอ่ยปากออกมาว่าสุดยอด และการแสดงต่อไปนี้จะถูกจารึกเอาไว้ในความทรงจำ
ฉันมีความฝัน
การบวกลบการบวกลบคูณหารครูให้เวลาสิบสามนาทีสองบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไรก่อนจบเพลงนี้ตอบให้ถูกก็แล้วกัน สองบวกหนึ่งเท่ากับสามไงคะ
Strong, strong.
การบวกลบการบวกลบคูณหารครูให้เวลาคิดสามนาทีสองบวกสามเท่ากับเท่าไรก่อนจบเพลงนี้ตอบให้ถูกก่อนแล้วกันสองบวกสามเท่ากับห้าไงคะ การบวกลบการบวกลบคูณหารครูให้เวลาคิดสามนาทีสามบวกสี่เท่ากับเท่าไรก่อนจบเพลงนี้ตอบให้ถูกก่อนแล้วกันสามบวกสี่เท่ากับเจ็ดไงคะ
มามาอาหามาเลย อย่าทำเฉยเมยเดินสิเดินเข้ามา เชิญคุณพี่ทั้งคุณลุงคุณอา
การบวกลบการบวกลบคูณหารครูให้เวลาคิดสามนาทีห้าบวกห้าเท่ากับเท่าไรก่อนจบเพลงนี้ตอบให้ถูกก่อนแล้วกันห้าบวกห้าเท่ากับสิบไงคะ การบวกลบการบวกลบคูณหารครูให้เวลาคิดสามนาทีห้าบวกสองเท่ากับเท่าไรก่อนจบเพลงนี้ตอบให้ถูกก่อนแล้วกันห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดไงคะ
ที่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 อึ้งไปเพราะว่าแบบว่าดีใจมากเลยอ่ะที่ได้เห็นภาพเอ่อเอ่อศิลปินคนใหม่ในวงการ pop dance มากๆอ่ะเป็นสิ่งที่เขาถนัดเลยทีเดียวอ่ะคุณคุณ dance ได้แบบว่าดีสวยงามกัน
โดเรมีโดเรมีซอนลาหนูขอเวลาสักสามนาที ไม่ต้อง ชมว่าหนูเสียงดี ก่อนจบเพลงนี้อย่า
สอน dance หรือว่าเป็นคนทำ dance แต่ว่าเห็นแล้วมีความรู้สึกว่าเออสนุกสนานแล้วมันคมชัดมันแข็งแรงมากๆเลยทีเดียวจนบางครั้งเนี่ยถ้าสมมติได้เรื่องร้องเรื่องร้องเนี่ยนะมันจะอาจจะผิดจะเพี้ยนหรืออะไรไม่รู้ไม่ฟังไม่รู้ว่ามันใช่อะมันใช่อะอย่างเงี้ยมันใช่เลยอะดิฉันคิดว่า เรามีศิลปิน dance pop dance คนใหม่ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วค่ะ
Sakitnya tuh di sini di dalam hatiku, sakitnya tuh di sini melihat.
การบวกลบการบวกลบคูณหารครูให้เวลาสักสามนาที
คณิตศาสตร์น่ะง่ายนิดเดียว
จบเพลงนี้
ตอบให้ถูกก็แล้วกัน
บ๊ายบาย ไปแล้วนะ
Yeah. Oh. Ooh. Let's go. Oh.
Ooh, the way that you
pop, girl, makes me go crazy. Show me what you got, girl. You can be my new thing.
Ooh, the way that you move
makes me go crazy. Pick it up now, drop, girl. You can be my new thing. Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy. Yeah, uh, yeah. I heard it's your birthday. Grab a drink if you're thirsty. I can see that you need an O G that can do you the best in the worst way. Pop it like a go-go. Drop it like a low-low. What's that? It's a GoPro. So I